เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota Toyota ปี เก้าเจ็ด รถเก๋งสี่ประตูสภาพดีพร้อมใช้งานรถบ้านเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ดีใช้งานได้ปกติดีเลย ใช้ขับเดินทางไกลจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายดูรถยังสวยครับรถบ้านเจ้าของดูแลไว้ดีกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบเลขไมล์สามแสนแปด ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆขาหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อนครับพิกัดดูรถอยู่สารภีเชียงใหม่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ